จากการขุดแต่งปราสาทกู่กาสิงห์เมื่อพุทธศักราช 2533 พบหลักฐานทางโบราณคดีจำนวนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันได้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติร้อยเอ็ด โบราณวัตถุชิ้นสำคัญได้แก่ ชิ้นส่วนคานหามสำริดรูปนาคสามเศียร ลักษณะแผ่พังพานบนลำตัวเดียวกัน ใต้คอตกแต่งรูปดอกบัวกลม เป็นศิลปะแบบนครวัด ซุ้มหน้าบันสลักภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณท่ามกลางลายก้านขด แผ่นทองคำรูปดอกบัวที่ใช้ในการวางศิลาฤกษ์ ทำให้สันนิษฐานได้ว่าปราสาทกู่กาสิงห์สร้างราวพุทธศตวรรษที่ 16 จนถึงพุทธศตวรรษที่ 18 เพื่อเป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ ลัทธิไสยวนิกาย กรมศิลปากรได้บูรณะปราสาทกู่กาสิงห์จนมีสภาพสวยงาม และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางอารยธรรมที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย